พาให้ผู้ชมหวนนึกถึงภาพยนตร์แนวผจญภัยสุดคลาสสิกอย่าง The Mummy และ Indiana Jones ถึงจะขาดความสดใหม่ไปบ้าง แต่ Jungle Cruise ก็ยังสามารถสร้างความบันเทิงแบบจัดเต็มให้กับผู้ชมได้สบายๆ ยังสามารถสร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้ชมได้เป็นระยะอีกด้วย เคมีการแสดงของ dwayne johnson และ Emily Blunt เข้ากันได้อย่างพอดิบพอดี เมื่อได้รับชมแบบเต็มอรรถรสในโรงภาพยนตร์ก็ยิ่งชูความสนุกของ Jungle Cruise ให้มากขึ้นจริงๆครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment Review นะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ Jungle Cruise ผจญภัยล่องป่ามหัศจรรย์ ดร.ลิลลี่ นักวิทยาศาสตร์ผู้กำลังตามหาน้ำตาแห่งดวงจันทร์ ดอกไม้ในตำนานนะครับที่มีความสามารถในการรักษาทุกโรคภัยได้อย่างน่าอัศจรรย์ เธอจึงว่าจ้างแฟรงค์กัปตันเรือและนักต้มตุ๋นจอมแสบ ให้พาเธอเดินทางผจญภัยในป่าอเมซอนที่เต็มไปด้วยอันตราย ภาพยนตร์เรื่อง Jungle Cruise ผจญภัยล่องป่ามหัศจรรย์ เป็นภาพยนตร์แนวแอคชั่นแอดเวนเจอร์นะครับ ที่สร้างจากเครื่องเล่นภายในดิสนีย์แลนด์เช่นเดียวกันกับแฟรนไชส์ Pirates of the Caribbean ครับ นอกจากต้นกำเนิดของภาพยนตร์จะเหมือนกันแล้วนะครับ รสชาติของหนังยังคล้ายคลึงกันมากๆอีกด้วย และคงจะไม่ผิดนะครับที่ภาพยนตร์เรื่อง Jungle Cruise จะพาให้ผู้ชมเนี่ยหวนนึกถึงภาพยนตร์แนวผจญภัยสุดคลาสสิกอย่าง The Mummy และก็ Indiana Jones ครับ โดยเป็นการเปลี่ยนจากการหนีมัมมี่ในทะเลทราย และการตามล่าขุมทรัพย์สุดขอบฟ้า มาเป็นการผจญภัยบนเรือในลุ่มน้ำอเมซอนที่เต็มไปด้วยอันตรายแทนครับ เหล่าตัวละครนำของภาพยนตร์นั้นก็ล้วนจะถอดแบบมาจากภาพยนตร์ชื่อดังข้างต้นนะครับ ไล่มาตั้งแต่แฟรงค์กัปตันเรือจอมเจ้าเล่ห์ก็คล้ายกับตัวละครนักผจญภัยจอมยียวนอย่างอินเดียนาโจนส์ นางเอกของเรื่องอย่างดร.ลิลลี่ก็ฉลาดเป็นกรดและมาพร้อมกับความโก๊ะอันแสนมีเสน่ห์ราวกับถอดแบบมาจากแม่พิมพ์ของตัวละครอย่างเอเวอลินนักโบราณคดีจากภาพยนตร์เรื่อง The Mummy รวมถึงวายร้ายของเรื่องอย่างอากิเร่ก็ต้องคำสาปจนกลายเป็นสัตว์ร้าย ซึ่งก็คล้ายกับเหล่าโจรสลัดชวนสยองใน Pirates of the Caribbean แบบไม่มีผิดเพี้ยนครับ ถึงจะขาดความสดใหม่ไปบ้างนะครับ แต่ Jungle Cruise ก็ยังคงสร้างความบันเทิงแบบจัดเต็มให้กับผู้ชมได้สบายๆครับ ด้วยการทยอยเสิร์ฟฉากแอคชั่นผสมการผจญภัยเหนือจินตนาการได้อยู่แทบจะตลอดทั้งเรื่อง และการรับชม Jungle Cruise ผ่านจอขนาดยักษ์ของโรงภาพยนตร์ ก็ช่วยสร้างบรรยากาศและก็เร้าอารมณ์ได้เป็นอย่างดีนะครับ เหมือนกับการนั่งเครื่องเล่นในสวนสนุกจริง ๆ เลยนะครับ เมื่อตัวละครต้องร่วมมือกันฝ่าฟันอุปสรรคทีละด่าน ซึ่งแต่ละด่านก็ท้าทายและก็ชวนหวาดเสียวขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผ่านการออกแบบป่าอเมซอนที่เต็มไปด้วยอันตราย พร้อมกับการคุมจังหวะของภาพยนตร์ที่มีการเร่งหนักผ่อนเบาได้อย่างลงตัว จนกระทั่งถึงจุดไคลแม็กซ์ที่สามารถขมวดทุกอย่างออกมาได้อย่างสนุกสนานทีเดียวนะครับ จะติดนิดเดียวครับ ตรงที่ภาพยนตร์เนี่ยเลือกใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกในการเนรมิตฉากต่างๆ มากเกินไปสักหน่อย เพราะแม้ว่า CG เนี่ยจะสามารถตอบโจทย์ด้านจินตนาการได้อย่างไร้ขีดจำกัดนะครับ แต่ในด้านความสมจริงของภาพยนตร์ก็ย่อมลดน้อยถอยลงไปตามโจทย์ของเรื่องนั่นเองครับ นอกจากการผจญภัยอันเป็นจุดเด่นแล้วนะครับ Jungle Cruise ยังสามารถสร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้ชมได้เป็นระยะอีกด้วย ซึ่งในจุดนี้นะครับต้องยกเครดิตให้กับทีมนักแสดงที่ยอดเยี่ยมครับ ไล่มาตั้งแต่ dwayne johnson ในบทแฟรงค์กัปตันเรือผู้ยิงมุกตลกอย่างไม่รู้เวล่ำเวลา ผสมรวมกับการออกแบบตัวละครให้เป็นนักต้มตุ๋นจอมเจ้าเล่ห์ซึ่งก็มักจะทำเรื่องที่ไม่น่าไว้ใจอยู่ตลอดครับ คาแรคเตอร์นี้นะครับก็สามารถสร้างสีสันให้กับภาพยนตร์ได้อย่างยอดเยี่ยม และยังสามารถหยิบเอาความเจ้าเล่ห์นี้ มาใช้สร้างสถานการณ์คับขันให้กับภาพยนตร์ได้อย่างกลมกล่อม Emily Blunt ก็สามารถถ่ายทอดเสน่ห์ของเธอได้อย่างยอดเยี่ยมผ่านตัวละครอย่างดรลิลลี่โดยการผสมผสานความทะเล้นกับความฉลาดหลักแหลม และความเป็นนักสู้ของตัวละครได้อย่างลงตัวครับ และที่โดดเด่นไม่แพ้กันเลยก็คือแจ็คไวท์ฮอลล์กับบทแม็กเกรเกอร์น้องชายของดรลิลลี่ โดยเขาสามารถมอบความเนิร์ดสไตล์ผู้ดีอังกฤษที่ทั้งน่าหมั่นไส้และก็น่าเอาใจช่วยในเวลาเดียวกันได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ ส่วนในแง่การถอดปริศนาที่ซ่อนอยู่ในเรื่องนั้นก็ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ ไม่ว่าจะเป็นแผนที่ที่ถูกเขียนขึ้นมาตั้งแต่สมัยโบราณ หัวลูกศรที่เป็นกุญแจสุดท้ายของการเดินทาง รวมถึงอาถรรพ์ของลุ่มแม่น้ำอเมซอนที่ภาพยนตร์เนี่ยเลือกจะเก็บงำเอาไว้ถึงช่วงท้ายนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าทุกอย่างที่ผมกล่าวมานั้นเป็นเพียงโครงเรื่องบางๆ ที่ใช้ขับเน้นการผจญภัยของเรื่องราวเท่านั้นครับ นอกจากนี้ภาพรวมของบทภาพยนตร์ก็ยังมีปัญหาและก็ความย้อนแย้งให้เห็นอยู่บ้าง แต่ที่ต้องกล่าวชมก็คือการสร้างและก็การพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครทุกคน ที่ทั้งกลมกล่อมและก็สามารถเติมเต็มการผจญภัยของภาพยนตร์ได้อย่างน่าชื่นชมครับ โดยรวมแล้วนะครับภาพยนตร์เรื่อง Jungle Cruise ผจญภัยล่องป่ามหัศจรรย์เป็นภาพยนตร์แอคชั่นผจญภัยที่มาพร้อมกับกลิ่นอายของภาพยนตร์คลาสสิกหลายเรื่องครับ ถึงแม้จะไม่ได้สดใหม่ แต่มันก็ไม่ได้ลดทอนความสนุกของภาพยนตร์ลงแต่อย่างใดนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อได้รับชมแบบเต็มอรรถรสในโรงภาพยนตร์ ก็ยิ่งเพิ่มความสนุกเพลิดเพลินของ Jungle Cruise ให้สมบูรณ์แบบมากขึ้นจริง ๆ ครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง Jungle Cruise ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ ทรัพยากรของธรรมชาติกับความต้องการของมนุษย์ที่แตกต่างกัน ภาพยนตร์เรื่อง Jungle Cruise บอกเล่าประเด็นดังกล่าวผ่านสิ่งที่ตัวละครทุกคนในเรื่องตามหาซึ่งก็คือ น้ำตาแห่งดวงจันทร์ ดอกไม้ในตำนานซึ่งสามารถรักษาโรคภัยได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งชุบชีวิตคนตายก็สามารถทำได้ครับ โดยเรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นในช่วงปี 1916 นะครับ ซึ่งเป็นช่วงเวลาของสงครามโลกครั้งที่ 1 ครับ รวมถึงยังเป็นยุคสมัยที่เพศหญิงนั้น ถูกจำกัดบทบาทในสังคมเป็นอย่างมาก ดร.ลิลลี่ นักวิทยาศาสตร์หญิงผู้ออกตามหาดอกไม้ในตำนาน เพื่อจะนำมันมารักษาโรคภัยทุกอย่างของมนุษย์ พร้อมกับเปิดประตูสู่วิทยาศาสตร์ขั้นสูง ที่จะสามารถช่วยให้มนุษย์ทุกคนไม่ต้องพบเจอกับความเจ็บป่วยอีกต่อไปนะครับ แม้ว่าการออกเดินทางครั้งนี้จะถูกค่อนคอด ถูกถากถางว่าเป็นเรื่องไร้สาระ รวมถึงยังเป็นการเดินทางที่เสี่ยงและก็อันตรายถึงชีวิต แต่มันก็ไม่อาจหยุดความทะเยอทะยานของเธอได้เลยครับ แต่ดร.ลิลลี่ก็ลืมไปนะครับว่าโลกใบนี้มันมีสองด้านเสมอ เมื่อเจ้าชายโจอาคิมตัดสินใจออกตามล่าน้ำตาแห่งดวงจันทร์เช่นเดียวกันกับเธอ แต่จุดประสงค์ของเขานั้นแตกต่างกับดร.ลิลลี่โดยสิ้นเชิงครับ เนื่องจากเขาต้องการจะนำดอกไม้ในตำนานนี้มาพัฒนากองทัพเยอรมันของเขาทำให้ทหารทุกคนของเขาเป็นอมตะ และเอาชนะสงครามเพื่อจะเป็นประเทศมหาอำนาจของโลกให้ได้ จากทรัพยากรอย่างเดียวกันนะครับ ออกฤทธิ์เหมือนกัน แต่เมื่ออยู่ในมือของคนที่แตกต่างกันนั้น ผลลัพธ์ที่ออกมากลับอยู่กันคนละขั้วเลยครับ หากดอกไม้นี้ตกไปอยู่ในมือของดร.ลิลลี่ แน่นอนครับว่ามันจะสามารถช่วยชีวิตของผู้คนได้อีกเป็นจำนวนมาก อีกทั้งยังเป็นการทำให้มนุษยชาติก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์มากขึ้นนะครับ แต่กลับกันครับ หากดอกไม้ดังกล่าวไปอยู่ในมือของเจ้าชายโจอาคิม ก็จะต้องมีการสูญเสียเกิดขึ้นอีกมากมายแน่นอน เนื่องจากจุดเริ่มต้นของความคิดที่จะใช้ทรัพยากรของเขา มันเกิดมาจากความต้องการในอำนาจและชัยชนะ มากกว่าการคิดที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ทำให้เจ้าชายโจอาคิม พร้อมที่จะฆ่าทุกคนที่ขวางหน้าเพียงเพื่อจะชนะสงครามเท่านั้นครับ จุดที่น่าสนใจก็คือภาพยนตร์เลือกจะนำเสนอฐานะของตัวละครที่แตกต่างกันนะครับ ดร.ลิลลี่เป็นผู้หญิงที่อยู่ในยุคที่สังคมยังไม่เปิดกว้าง เธอจึงต้องเก็บงำความชาญฉลาดของตัวเองเอาไว้ เนื่องจากบริบทของสังคมนั้นไม่อนุญาตให้เธอมีความสามารถเหนือเพศชายได้ครับ นอกจากนี้สิทธิส่วนใหญ่ในสังคมก็ล้วนตกอยู่กับเพศชายมากกว่าเพศหญิง ถึงกระทั่งจะใส่กางเกงขายาวเนี่ยยังถูกจับจ้องด้วยทุกสายตาที่อยู่รอบตัวเธอเลยนะครับ ทั้งที่ความจริงแล้วดร.ลิลลี่เป็นคนที่มีความสามารถ และยังมีเป้าหมายที่ชัดเจนครับว่าต้องการจะยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับประชาชน แต่กลับถูกปิดกั้นโอกาสจากบริบทของสังคมครับ ในขณะที่เจ้าชายโจอาคิมนั้นถูกนำเสนอในฐานะนายทหารยศใหญ่ ผู้คลั่งอำนาจและไม่กลัวต่อกฎหมาย นอกจากนี้เขายังต้องการรับบทพระเจ้าในหมู่มนุษย์ โดยการคว้าชัยชนะเหนือประเทศคู่แข่งในสงครามโลกครั้งที่1อีกด้วย ฟังดูแล้วก็คุ้นหูดีเหมือนกันนะครับ คนตัวเล็กๆคนหนึ่งที่มีความสามารถแต่ไม่ได้รับโอกาส กับคนบ้าอำนาจที่ไร้ความสามารถและความชอบธรรม โดยแม้ว่าพวกเขาทั้งคู่นะครับจะมีทรัพยากรในมือเหมือนกันครับ แต่ทัศนคติของผู้ใช้งานนั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ และก็มาถึงช่วงการให้คะแนนของภาพยนตร์กันแล้วนะครับ ในส่วนของบทภาพยนตร์นั้นผมขอให้ไว้ที่ 6 คะแนนครับ บทของหนังมาแบบเรียบง่ายนะครับ สูตรสำเร็จไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับ แม้มันจะมอบความสนุกได้อยู่ตลอดทั้งเรื่องนะครับ แต่ตัวหนังก็ยังขาดความสดใหม่ไปสักหน่อย รวมถึงยังมีช่องโหว่ให้เห็นเหมือนกันครับ ขยับมาต่อกันที่งาน production นะครับ ผมขอให้ไว้ที่ 7 คะแนนครับ เนื่องจากตัวหนังเป็นแนวแอคชั่น adventure เหมือนกับที่ผมบอกในรีวิวครับว่ามันคล้ายกับ Indiana Jones หรือว่า The Mummy นั่นเองครับ แต่พอหนังเต็มไปด้วย CG แทบทั้งเรื่องเนี่ย มันเลยขาดเสน่ห์ของหนังผจญภัยในยุคคลาสสิกไปหน่อย และบางฉากเนี่ยก็ดูเหมือนกับวิดีโอเกมหรือว่าภาพสามมิติไปนิดหนึ่งครับ ในส่วนของนักแสดงนะครับผมขอให้ไว้ที่ 8 คะแนนครับ นักแสดงหลักทั้งสองคนของเรื่องนี้แบกหนังทั้งเรื่องเอาไว้จริงๆนะครับ หากใช้พล็อตเรื่องแบบนี้เล่าเรื่องแบบเดียวกัน ตัดต่อแบบเดียวกัน แต่ผมเชื่อเลยนะครับว่าถ้านักแสดงหลักไม่ใช่ Emily Blunt กับ The Rock เนี่ยหนังน่าจะ drop ลงพอสมควรเลยทีเดียวครับ ส่วนของข้อคิดที่ได้นะครับผมขอให้ไว้ที่ 6 คะแนนครับ ประเด็นของหนังแนวนี้มันไม่ได้เด่นชัดอะไรอยู่แล้วนะครับ มีประเด็นแค่บางๆ ให้ตัวละครเกาะไปจนจบเรื่องเท่านั้นเองครับ ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของความสนุกนะครับ ผมขอให้ไว้ที่ 7 คะแนนครับ ถึงจะขาดความสดใหม่แต่หนังก็ยังสนุกหายห่วงแน่นอนนะครับ ใครที่กำลังเครียดนะครับ ผมรู้สึกว่าการตีตั๋วไปรับชม Jungle Cruise และให้มันพาเราหนีออกจากโลกแห่งความเป็นจริงได้สัก 2 ชั่วโมงเนี่ย เป็นไอเดียที่ไม่เลวเหมือนกันนะครับ จากคะแนนทั้ง 5 ส่วนนะครับหารเฉลี่ยกันออกมาแล้วทำให้ภาพยนตร์เรื่อง Jungle Cruise ผจญภัยล่องป่ามหัศจรรย์ ได้คะแนนเฉลี่ยจาก Filmment อยู่ที่ 6.8 คะแนนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้สำหรับภาพยนตร์เรื่อง Jungle Cruise นะครับ ใครไปรับชมมาแล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับว่ารู้สึกตรงกันกับ Filmment หรือไม่นะครับ ฝากไว้อีกเช่นเคยครับสำหรับช่องทางการรับชมรับฟังกันนะครับ ทั้ง Facebook Apple Podcast Spotify YouTube Channel รวมถึงกลุ่ม Open Chat ทาง LINE นะครับ ฝากทุกท่านกดติดตามกันในทุกช่องทางด้วยนะครับ ใน EP หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอให้ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ